ครับผมวันนี้ก็เป็นเมนูอาหารป่าอีกแล้วนะผมนี่ <laughs> ผัดเผ็ด ของป่านะผมบอกชื่อไม่ได้นะผม อัน <laughs> ตรายพริกตามเสร็จแล้วนะผม เดี๋ยวแกงมะเขือนะสักครู่นะฮะ ดูหนังนะผม โอเค หนังหนาๆกรุบๆนะผม พริกแล้วผมลงไปแล้วนะครับผม อ่าฮะ พริกลงไปแล้วนะผมน้ำปลานะผม อ่าฮะใส่ไปเลยครับผม เต็มจอเลยผม แล้วก็เอาเนื้อลงนะครับผม บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินนะผม <laughs> กระรอกนะผม ผัดเผ็ด เฮ้ยนี่ครับผม ผัดเผ็ดกระรอกนะผม แล้วก็มะเขือผมใส่ลงไป คนคนคนนะแล้วก็เดี๋ยวน้ำล้างครกใส่นะผม นี่ฮะ เดี๋ยวน้ำล้างครกครับผม โอ้โหหนัก จากนั้นก็เตรียมปรุงนะผมปลาชูรสรสดีจบเลยครับง่ายๆนี่ครับสูงๆนะครับผมน้ำปลา เมื่อกี้ใส่ไปเยอะแล้วผมไม่ต้องใส่เยอะแล้วรอบนี้ ปลาชูรสนะผม พอ ปลาชูรสรสดีนะผม รสดีก็ ไม่ใช่น้ำตาลนะผม โอเค แค่นี้ก็กลมกล่อมแล้วครับผม นี่ครับผม ผัดเผ็ดกระรอกนะผมวันนี้ ผัดคั่วๆนะผม ใบยี่หร่านะผมใส่ลงไป โอ้ยไม่ได้ฉีกเลย <laughs> เล่นใบใหญ่ๆไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม คลิกคลิกแห้งๆนะผม นี่ฮะเรียบร้อยครับผม ไปแล้วผมสวัสดีครับ